สวัสดีครับทุกคนวันนี้ออโต้ไทยไดรฟ์จะพาไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก กับ Scorpion รุ่นปรับปรุงที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง รถถังคันนี้ถูกพัฒนาให้มีขนาดเล็ก คล่องตัวสูงแต่ก็ยังคงอานุภาพการยิงที่รุนแรงไม่แพ้รถถังขนาดใหญ่เลยแม้แต่น้อย Scorpion สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับป้อมปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะหัวทังสเตน หรือกระสุนระเบิดแรงสูง จุดเด่นอยู่ที่ระบบควบคุมการยิงรุ่นใหม่ที่ผสมผสาน เอ ไอ เข้ามาช่วยในการล็อกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ทำให้สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ในส่วนของเกราะ Scorpion ใช้เกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาที่ผสมวัสดุเซรามิกและโลหะชนิดพิเศษ ช่วยเพิ่มความทนทานต่อกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแสวงเครื่อง อีกทั้งยังมีระบบป้องกันเชิงรุกที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถ ด้านขุมพลัง Scorpion ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบใหม่ที่ให้กำลังสูงถึง หกร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนเส้นทางเรียบและยังวิ่งผ่านภูมิประเทศขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบกันสะเทือนแบบอีสสี่ล้อ พร้อมทั้งสามารถบุกตะลุยน้ำลึกได้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตร โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม ระบบสื่อสารในรถถังรุ่นนี้ก็ถือว่าทันสมัยมาก โดยมีระบบเชื่อมต่อกับหน่วยบัญชาการกลางแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม และสามารถแชร์ข้อมูลสนามรบกับยานพาหนะอื่นๆ ได้ทันทีเพิ่มประสิทธิภาพการรบแบบรวมหมู่ได้อย่างดีเยี่ยม ภายในรถยังถูกออกแบบมาให้สะดวกสบายกับลูกเรือ ทั้งระบบแสดงผลดิจิทัลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องอินฟราเรดและระบบมองกลางคืนที่ให้ภาพคมชัดแม้ในสภาพแสงน้อย และที่สำคัญคือการควบคุมป้อมปืนสามารถทำได้จากภายในรถแบบปิดสนิท ลดความเสี่ยงของลูกเรือในการต่อสู้ Scorpion สองพันยี่สิบหก จึงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับกองทัพยุคใหม่ที่ต้องการรถถังขนาดเล็กแต่ทรงพลัง เหมาะสำหรับปฏิบัติการที่ต้องการความรวดเร็ว คล่องตัวและมีประสิทธิภาพในการรบสูงสุด หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถถัง Scorpion รุ่นนี้อย่าลืมกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ